ปี
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์มาทีมจิ๊กซอว์
แล้วครับ
ดูดิดูดิดูดิ
พี่โดนเขาถามเลยครับที่ไม่กี่ปีแล้วนี่
เพิ่งเล่นเองครับโหดได้ปะล่ะ
ทำไมพี่โดน ไม่มี skin ล่มครับ
จริงไหมครับที่ โฟร์ เอ็ม วี แย่งตัวพี่ไป
พูด
ไปเอาเรื่องจริงมาพูดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยมันเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เว้ย
จริงไหมครับที่มอแมนไปขายก๋วยเตี๋ยวปอประทีป
ฟอเมียฟอเมียฟอเมีย นั่นเนี่ย
จริงไหมครับที่ เยอรมันไม่ยอมต้อนรับกลับบ้านของจากแฟรงก์เฟิร์ตเฮ้ย
ตะคู
โอ้
เฮ้ยเก็บรถเก็บรถดิเฮ้ย
เก็บรถดิ
พูดพูด
อุ้ยรถแม่งชมพูหวานแหววเลยไอ้นี่ผู้หญิงเว้ยไหวไหวไหวเดินเลย
อะไรเนี่ย
หมิ่นหมิ่นนะหมิ่นอันนี้หมิ่นหมิ่นหญิงนะนี่
จริงไหมครับที่เยอรมนีไม่รับเพราะว่าฝรั่งทำตัวไม่เหมาะสมเขาเลยไม่ให้กลับเฮ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้ เรื่องนี้ต้องถามเจ้าตัวเองครับผมพูดไม่ได้นะไม่ใช่เรื่องของผม
เออเสียงคนแก่ คนแก่แล้วมันดักไหมล่ะ
โอ้
<laughs>
โกอินเตอร์ไปหนึ่ง
มาดิเดินเดินเดินโอ้ ดูดิไม่เดินเลยเดินเองเลย
เฮ้ยโลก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 
ดูดูดู ดูดูรุ่นใหญ่ไหมรุ่นใหญ่แบบปาปริก้า
โอ้ยอย่าโยนนี่โอ้เบื่อโยนอีกแล้ว
โยอะไรมันทามิ่งฟาร์มเอ้ยเงียบก่อน
เฮ้ยกูเห็นละ มันมีสองตัวเห็นสองโลกเองเว้ย
นี่ตัว
เหลือเหลือผู้หญิงแล้วปะเหลือผู้หญิงแล้ว
เฮ้ยรอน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 
Help!
โอ้เข้าหัวไม่ตายเฮียโคตรเจ็บอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
สวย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 
ไอ้เหี้ยกูหันหลังไปก็นึกว่าไม่มีใครแล้วกูเห็นสองคนอยู่จิ๊กซอว์
มีอีกปะเนี่ย
เจอเช้ากว่านี้หน่อยว่าโอ
หมดแล้ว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 
้
ที่เหลืออยู่รถฮอกอะที่เหลือมันน่าจะอยู่รถฮอกเพราะว่าพี่เห็นเต็มตี้
นี่สองตัว โอ้กูโดนไอโอ๊ตยิงเว้ย
ยิงไปทั้งหมดหนึ่งล้านตัวได้ยังครับอะไรวะเฮียหนึ่งล้านตัวอะไรวะ
ถ้าเป็นกูนะกูปล่อยลากก่อนเลยอะ
คุณสามเหลือแต่
しめしめ、ここに物資が。
คุณเขียวเลยเยอะ
เอ อี MORMAN yes sir bro
เลยต้องมาพี่เจนหรอครับ
เดี๋ยวผมพัก stream เอ่อกลับมา stream น่าจะอีกประมาณยี่สิบนะคนดู
พี่เอาไปอะไร เวล สี่พี่
เพราะว่าผมขึ้นกรุงเทพผมไปหาหมอฟัน ไม่ได้เอาคอมไป
ไปอีกแล้วหมอฟันอีกแล้ว
เอา หรือมึงจะจัดฟันให้กลัวหลัง
<laughs> ทำไมผมอยากรู้ว่ามันต้องไปหาหมอทุกเดือนเลยป่ะวะ
แล้วแต่
ทุกเดือนดิ
ถ้าเป็นแบบ
หรือว่าสามเดือนที
ถ้า
ถ้าถ้าเป็นพวกที่แบบแพงๆอะไรนะไอ้ไอ้ที่หลักแบบหลักหลักอะไรดัดแบบไอ้
อืม
แล้วแต่ฟันคนด้วยบางคนฟันมันก็แบบ ไม่ต้องไปหาบ่อยแบบถ้าอย่างกูต้องไปหาบ่อย เพราะฟันพี่มันเกณฑ์อะแต่ถ้าเป็นแบบว่าฟันแบบจัดใส่ใช่ป่ะถ้าจัดใส่มันก็แบบ
ไม่ฟันฟันก็แปรงมันเลยเป็นแมงหรือเปล่า
แต่มึงอะไม่แปลงนะครับเป็นแมงได้ไง
เวลาเป็นแมงอ่ะ เฮ้ยไม่แปรงเว้ยไม่แปรงฟันขาวสะอาดเพราะใช้โคร เกรช
<laughs>
มันต้องเปลี่ยนยางทุกเดือนครับมันให้ฟันเข้าที่เข้าทางครับ
เดี๋ยวกูฟันแม่งอ่ะ
มันมีดัดหลายแบบแบบแบบพี่ฟุกมันที่แบบหาหมอทิ้งเดือนสองเดือนครั้งอะไรเงี้ย
พี่ดนเวลาไปทำฟันนี่ไปฟันสาวหรือไปฟันหมอครับโอ้ว้าวได้รู้แค่เวชั่นแมน
จริงไหมครับที่โทนี่เคยิงไม่โดนแล้วชอบตะโกนเจ็บ
<laughs>
ถามเจ้าตัวครับผม
เฮ้ยอันนี้มีคนเมนต์จริงเหรอวะ
เฟิร์สชอบกินเบียร์มึง search ไปเลย
เอานวด
ได้กินไก่หรือยังครับน้องชายสุดหล่อกินแล้วครับพี่ชายสุดสวย
ไม่ได้แล้วครับ พี่แมนพี่เกครับวันนี้
โอ้ไอ้เหี้ยมันพูดจริงอะ
เขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้ทีมครับผม
เออ
ถูก
เจ็บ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  เออ
ระหว่างพูดความจริงอะว่าเจ็บกับเรียกความมั่นใจเพื่อนแล้วมันต่างกันใช่น้อง
ใช่ครับ
อืม สุดท้ายแล้วยุคนี้ยิงเจ็บไม่เจ็บมันไม่ต่างหรอกสุดท้ายลูกซองก็ต้องยิงให้โดนใช่
ใช่ครับเม็ดเดียวอ่ะ
อืม
เม็ดเดียวกูหลับอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้กูยิงก่อนไอ้เหี้ยแม่ง damage ไม่เข้า
สวัสดีค่ะมาจากช่องเจ็ดขออนุญาตทำสารคดีตำนาน
ดูดิเจ็ดไอ้เหี้ย
พับจี ของน้องแมนได้ไหมคะ What the fuck bro พี่กลับไปทำงานของพี่เหอะสารคดีตำนานของน้องแมนไม่เห็นเอาสักกูเป็นสัตว์ไอ้นี่ตำ
สารคดี เอ อ
เออ
สารคดีลิง
เอออะ
แต่ละก็ดีดี
ลิงลิงหน้ามึงไงโดนไอ้เหี้ยดีๆเว้ย เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
แต่ละก็ดีลิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกลวยฟาดหน้าแม่งเลยไอ้สัตว์กูโหนมันหาทางเท้าเถาวันผูกแม่งเลย
เออเขามีแต่ลิงลพบุรีอะลิงระยองระยองลิงอะ
เอ๊ะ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 เขามีแต่คนไทยเว้ยไอ้เหี้ยนี่คนฝรั่งเว้ย คนเยอรมนีเว้ยมึงดูดิมึงดูดิ
แบบเงยหน้าชัดๆอ่ะแบบเป็นรูปตัวแอลอ่ะจมูกอ่ะเออ
マークに向かって。
อ๋อแมนคือตัวอะไรวะ
นี่กูได้หลัง
เฮ้ยใช่เหรอวะเนี่ย
พี่ดมยาดมทำไมปกติจะดูดหมาเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุกไปดูดแม่งเลยพูดจา ไอ้เปียก
ไอเปียก เอ๊ะได้สัญชาติต่อไปเอ๊ะได้สัญชาติต่อไป
ครับอ้วน ครับอ้วนอ้วนดูดิอ้วนอ้วนดูดิอ้วนอ้วนดูนี่ดิอ้วนอ้วนอ้วนดูนี่ดิอ้วนอ้วน แต่ภาพไอ้เหี้ยน้ำหนักมันอยู่แค่นั้นเรียกอ้วน
สภาพอะไรสภาพอากาศหรือเปล่า
อ้วนอ้วนอ้วนไอ้นี่ดิเฮ้ยอ้วนอ้วนเขามีนี่ด้วยอ้วน
กูอยากกูอยากกูอยาก
เฮ้ยกูไม่มีรถทีม
มีมอไซค์เนี่ยพี่
พี่อยู่แรงอะไรครับ แรง
เฮ้ยกี่กี่ดาวร้อยร้อยดาวอ่ะอะไรแรงคอนร้อยดาวอ่ะ
แรงเอส
ร้อยแรงคอนร้อยดาวแมปสว่างอ่ะบอกไว้เลย
แรงเอสเว้ย
แต่สว่างอะไรครับพวกผมโหดครับ
ไม่ได้เหรอครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ L มันอยู่ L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  บน L ล่าง
มันมันมันมีวิธีการอ่านเกมอยู่ถ้ายังถ้าแบบยังไม่เคยขึ้นตัวอ่ะมัน
ไอ้เหี้ย
เล่นเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างสี่เลยมันอยู่ล่างสี่เลยมันฟาร์มอยู่มันฟาร์มอยู่
จะยังไม่อ่านไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้อะ
前方に敵がいるよ。
ใครวันมาจอดบอยอะฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โหลโหลทีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
เฮ้ยใครใครกินยาน้ำวะ
ฮัลโหล
กินยาน้ำที่ยิงคนกินยาน้ำ
ใครเอาไอ้วันมาจอดบอยเนี่ย
ทีมทีม
เฮ้ยมึงฟังกูมั่งไหมเนี่ย
มันไงพี่
ไม่รู้เว้ยพี่
ยิงนี่ยิงนี่ข้างหน้าเนี่ย
มีวะ
มันมีไอ้วันจอดบอยอะ
เอ้า
มีแน่อะ
ไอสัตว์กูยังไม่รู้นะมีไม่มีมันอาจจะเปลี่ยนรถไปนะเว้ย
มั่วว่ะ
พี่โดนเปลี่ยนไปแล้ววะ
เออไอ้เหี้ยเราไม่เปลี่ยนไปเว้ย
พี่ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่ไม่เคยเปลี่ยนไปหรอก
กูอยู่กับมันมาตั้งแต่อยู่เต็มอ่ะมันไม่เคยเป็นคนอย่างนี้เว้ย
พี่เป็นอย่างนี้ของพี่ตลอดอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเว้ย
เออจะมาจะมาเลย
<laughs>
บูทไม่บ่อยมีดับบ้างไหมครับ
เฮ้ย
ถามไม่หลังอ่ะแม่งจะบูททำไมตั้งหนาไม่รู้แม่งเล่น FiveM เยอะไอเนี่ย อุ้ยขอบคุณกระทะด้วยนะครับพี่เฟิร์สชอบกินเบียร์ เดี๋ยว พี่ชอบกินเบียร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงเหล้านะพี่
วงวัดเดอะวัดเดอะวัดเดอะวงวะ
ไม่มีการฮัลโหล
ผมตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าวงเฮ้ยเข้าวงเฮ้ยเข้าวง
ปากแห้งเหรอ บอกความไว้หน่อยครับ
เข้าเส้นดิเข้าเส้น
ไม่มีครับเฮ้ยโอ้โหจอด
เฮ้ยมีมี
前方に敵がいるよ。
เฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งขับออกไปคันนึงเพิ่งขับออกไปคันนึง
มันมาขับออกไปแล้ว
มีคันเพิ่งออกขับไปคันนึง
เฮ้ยกูก็ตกว่ะกูก็ตกว่ะ
ไอไอเตอร์
เบเบ้
ตกอะไรวะ
ไอเชี่ย
เฮ้ยมีมีระเบิดมีระเบิดขวาขวาขวาลุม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 ยิงกันลุมยิงกัน
เออมันกิ้งหลายตลบจังวะทำไมบิ๊กฟุตออกไป
เฮ้ยมีตัวจอดนะระวังนะ
前方に
มีตัวจอดหลังเนินนะขับ
หรอเอ้ยดาดฟ้า
敵がいるよ。
ตกไปโดนนะ
ดาดฟ้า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 
เอาได้หรือไม่ครบ
ดาดฟ้าดาดฟ้า
ยิงกันอยู่นี่หลุมกูนี่
หล่น กูปั๊มได้ยากูหิว
หมดยังหมดยัง
ผม
Nice
เพื่อนมันอยู่แถวเนินเนินหน้ามือไอ้ดนมาฟ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูยิงพียิงพียิงพีรอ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 
เฮ้ย
เอาละ
เฮ้ยมีตัวต้นไม้ต้นไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
あれ、前に何かいる？前に何かいる？
ตรงเนินเลเตอร์
เมื่อกี้ไหนหรือ
โอ้อันนี้โกโจไอ้อ่ะ
โกโจ
เออ ขอบคุณดิขอบคุณดิ thank you say thank you ดิ
ใครข้างครับไอโทครับ
สีดำกูดู
มันมันเป็นเรื่องปกติครับคุณดูช่วงฤดูผสมพันธุ์อ่ะมันจะข้างๆหน่อย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยหลุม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 
โอ้ยบาง
หัวเช
ตี
แตก
เตอร์หลุมหัวเชเตอร์เว้ย
ตีตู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 ตีต
มีคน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 
ู
เรื่องจริงไหมครับที่พี่แมน
ล่างมันอยู่มันล่างมันอยู่
หยิบ โทรศัพท์เปิดดูติ๊กต็อกแล้วหันมาให้โทนี่ดูแต่ไม่กล้าพูดอะไรออกมา
go go go
โอ้
เฮ้ยตลกก็ไม่เล่นกันถึงตายเว้ย
เรื่องจริงไหมครับ ที่โทนี่ยืดจอให้ดูแล้วทำอาการโรคจิตวิปริตผิดประเภท
Welcome to my Aston Martin.
โอ้ คนดูไปเอามาจากไหนเนี่ย
เรื่องจริงไหมครับที่มอ
เอาเดี๋ยวเอ้ยมีรถรถ
เฮ้ย
เมเลียจอ
พี่แมน
เฮ้ยเหี้ยเป้าขาว
เอาดิ
เฮ้ยหลังทำไมทำอย่างนั้นนะน้อง เฮ้ยรถมันติดหลุมอากาศ
เฮ้ยรถมันกระตกรถมันกระตกรถมันกระตก
เฮ้ย
You're welcome to ride in my Bentley.
ต่อพี่
เฮ้ยมีคนพี่แมนเขาบนหัวมีคน
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์กูไปแล้วแม่งดังแต่แต่แต่ตัวแต่ตัวแต่ตัวแต่
เฮ้ยรถลงหลังอีก ส้มอ่ะรถส้มอ่ะ
ไหนวะ
ไหนว่ามีเหรอ
Watch out!
เออนี่ ไปจอดจอด
ขึ้นรถออกโอ้ย
จอดโอ้ย
Help!
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยชิบหายแล้ว
Watch out!
น้อง
นั่งรถลง สวย
อยู่ไหนไว้โท
ออกไปแล้วนะออกไปแล้วออกไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ออกไปบ้านสี่อ่ะ ยาวเลยไปโกดังอ่ะ
อืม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  อืม
You're welcome to ride in my Bentley.
โดนทุ่มกูโดนทุ่มกูโดนทุ่มกูโดนทุ่ม
ไหนไหนพี่ดำให้คนดูหน่อยดูหน่อยดิผมทำยังไงอ่ะ
ซุมบะดิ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 มดุมบะดิมบะดุมบะดิมบะดุมบะดิม
แมน
<laughs>
มันร้องยังไงนะ
You're welcome to ride in my Bentley.
พี่แมน
ว่าไงครับ
ทำให้คนดูดูหน่อยดิว่าผมทำยังไงอ่ะ
แหม มึงนี่มึงจะดูอาการกูละสิ
ไปมีคนอยู่บ้านเก่า
เฮ้ยใครยิงวะ
คนอยู่บ้านเก่าแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ดีเบส
เออยิงดีเบสอยู่อ่ะ
เฮ้ยลองตรงรถจิ๊บตัวนึง ผมไม่เก็บของเว้ยไอ้พวกที่นี่ไม่ฟาร์มเองนะเก็บของฟรี
รั่วเหรอเขามาทำอะไรวะ
เฮียมึงมึงอย่าทำนิสัยเสียเว้ยเฮียเขาเดินฟาร์มหามงหาเมืองฟาร์มมึงมานั่งเก็บของฟรีๆอย่างนี้อ่ะ
แล้วแต่พี่ครับ แต่พี่ทำให้คนดูดู ดิ
To ride in my Bentley.
อย่าลืมพาไปทำหมัน
โอ้ทำให้คนดูดูคนดูไม่เห็นภาพ
คนดูไม่ได้ขอครับมึงไม่ต้องมาเสลอ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วผมผมทำยังไงอะเร็ว
มึงก็ทำดิมึงจะกูทำทำไมอ่ะ
รถมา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 
เฮ้ยโอเคโอเค understand bro ลนลนลนกูคมมาก
เอาเลย
เฮ้ยเข้าหัวหัวหลังเอาดิดิ
มาแล้ว
โอ้
เอาอีกตัวนึง
มันยังขับต่ออีกเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมีกี่ตัวเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้แม่งชนตายเนี่ย
เออ
ยิงหัวไปแล้วไอ้สัส
บักกี้บักกี้
อุ้ยเอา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 
You're welcome to ride in my Bentley.
เขาพูดภาษาอะไรกันครับมันเป็นภาษาแบบว่าระดับเทพอะถึงจะเข้าใจได้ มันต้องแบบว่ามันต้องมาเรียนก่อนนะเรื่องพวกเนี้ยถ้าถ้าไม่เรียนไก่โทมันก็มาเข้าใจกันยากครับ
เยอะ โอ้ยแรกแรกแรกโอ้โหบ้านลืมเลยบ้านลืมเลยตรงข้ามอ่ะ
แต่ก่อนในตอนตอนอยู่ผมก็ไม่ค่อยพูดนะ
เฮ้ยบวกกันอยู่ด้วย
พอมาเรียนภาษาไก่โททีเดียวอะ พูดไม่รู้ เรื่องด้วยพูดไม่ได้ความ
Let's go let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ
อ๋อ มาดูดิดูดิเป็นไรเอา
สุมบะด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 ุม ไอ้เหี้ยแม่งติดหูอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยบ้านกูมีบ้านกูมีบ้านกูมี
บ้านนี้มีวะรถ
คุณโรคุณโรคุณโร
เอ้าตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
บ้านกูบ้านกูบ้านกู
อ๋อคุณตี้กัน
ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้รถแม่ง skin สวยวะ ไอ้โทนี่ดิเชี่ยรถอย่างคุณหนูอะแบบโคตรขาวสะอาดอะอย่าง clean อะสไตล์แบบมินิมอลอะ
โอ้ยใบใบใบเดียวใบเดียวคนนั้นน่ะ
ดูดิ รถอย่างมินิมอลอะน้องดูดิ
เฮ้อใบเดียวมินิมอลเฮ้อ
เอา เอา เสียงเครื่องยนต์แม่งไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยว่ะเดี๋ยวกูทำเสียงใหม่ให้
เออไอ้เนี่ยใครหลุดป่าวะ
เอา ไอ้เหี้ยน้ำลายเหลือใหม่ไอ้สัส
ใครดูฝุ่นวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสายสายยิงสายยิง
เฮ้ยยิงกันยิงกันยิงกัน บ้าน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 หนานฟ้าหนานฟ้ายืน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 
เฮ้ย ชิบหายแล้วไง โอ้ยเชี่ย สวยลัง
บ้านนี้มือ
อยู่ไหนแล้ววะสุดท้าย
ชั้นสอง
อุ้ย เชี่ยนี่ตรงบันไดเลยไอ้สัตว์ ห่วย
โอ้มันยืนอยู่บนนี้กูว่าแล้ว เออ
ห่วย
แม่ง
ตกใจเหมือนไอ้เหี้ย
มุมเกียนกูโดนเกียน
พี่โทนเลื้อนไหมครับ
ไม่เรียนนะ
เลื่อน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 ร้อยเลยคนเนี้ย
สร้างภาพสร้างภาพไปเฉย
อืม
เลื่อนร้อยเลื่อนร้อย
ให้คนดูตัดสินเอานะ
เอ้ยเลื่อนล้านดิพูดผิด
ผมไม่ตัดสินคนอื่นครับ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งกูก็มาตอบถูกพอดีนะ มันยิงพวกข้างล่างอยู่อ่ะ
เฮ้ยขับรถออกข้างล่าง ไม่หล่น หุยเอาเอา มันจะน็อกแล้วเฮ้ย
Their vehicle is smoking!
เบื่อเบื่อกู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 เบื่อดูดิโทรมาเล่นดิ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ตาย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 เลย โอ้
มึงยิงเขาฟรีๆมึงยิงไม่ชนะสภาพอากาศแปรปรวนเรื่องไงวะมึงอะน้องนะ
สเต็ปผมมันพิ้วสเต็ปผมมันพิ้วแบบกริ้วกริ้วตริ้วตริ้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ย้ายมาอยู่แวมไพร์แล้วเพียงทุกคนจริงไหมเออจริงนะเว้ย
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่งผมมาผมก็งงนะว่าทำไมแบบ
เฮ้ยรถรถเขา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 
ผมถึงปกติสุดในทีมอะ
ขาวขาวขาว
โอ้ย ไอ้เหี้ยมั่ว
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ไม่มั่วครับ
เฮ้ยกูโดนกูโดน
โอ้ยมันโดดใส่เลย
ร้องดิร้องดิร้องฮูดิ โอ้ยเฮีย
โอ้ยเฮีย เฮ้ยรถมันเป็นเฮียอะไรวะความไม่หยุดเลย
ต้องต้องอย่างนี้มาต้อง
แม่งเอ้ย
มีรถจอดมาร์คฟ้า มีคนนอนตรงกูไม่ง่วงนอนสงสัยอยากหาหมอปรึกษาทางจิต
เฮ้ย
เฮ้ย
เวท
เฮ้ย
อยู่ชิงช้า
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเย็ดแม่จอดก็ตายอะกูบอกเลยโดน
โอ้ยเฮียกู แม่งอยู่ข้างบน
เอ๊ะ เอ๊
โอ้กูเบื่อกูเบื่อว่ะแม่งเราเล่นเล่นเกียนเว้ย
ะ ไหวปะวะ
เฮียเล่นอย่างเกียนอ่ะ
อุ้ยน้ำมันหมด
โอ้นี่ก็เบ็ดเพื่อนเกิน
กูยังเจ็บอ่ะ
โอ้เดินเดินเล่นโอ้ รถอ่ะรถอ่ะเข็นไม่ดิ
เอ๊ะน้ำมันหมดครับ
เบื่อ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 
น้ำมันหมดครับ
ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมครับไอ้แว่นมันมาเล่นสำรองครับไม่ได้เล่นตัวจริงหรอก
หน้าพี่ตัวหนึ่งนะโท
ไม่ได้ลงครับ
ผมไม่มีรถพี่
แล้วก็ชิงชิงชิงช้า
สองร้อยเมตรเดินอยู่
ฉิงช้า <laughs> สวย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 อยู่ฉิงช้าด้วยลองน้อง นี่โดนดิโดนดีเบสดิ ยึกยักยึกยักอ่ะเพื่อนยังโหดอ่ะ
เฮ้ยขับรถนอกขับรถนอกนะ
ใช่ปะ
あれ、前に何かいる？
จอดแล้ววะกูเดินสวนนะถ้าจอดอะไม่ไหวกับกูหรอก
เนี่ย โดนโซเซ่ดิ โซเซ่กูอย่างตึงอ่ะไม่ได้ <coughs> เฮ้ยมันเป็นอะไรวะคอกูเนี่ยเฮ้ยเน็ต
ไม่ไม่ขับเข้าหลังพี่อะ
แม่งมีแต่พวกติ่มติ่มไม่เหี้ย
เฮ้ยตัวฟรีตัวฟรีพี่ลองดู
<laughs> โดนเลยโทรลองฉิงช้าไปน้อง
โอ้โหแม่งเน็ตซ้ำกูเลยกูวางโทรศัพท์เลย but fuck bro damn shit man มันเหลือสองนะเว้ยอีกคนนึงเน็ตมาจากไหนไม่รู้อะ หน้ามึงอะตัวนึงแน่ๆ
ชิวๆเลยเหตุเสร็จเดินใส่
<laughs>
สเต็ปไม่ต้องมี
ชิวๆเลย มันอยู่ด้วยกันเลยเว้ย